ดวงปักษ์แรกในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนในช่วงนี้ คุณจะได้รับการยอมรับหรือชื่อเสียงโดดเด่นเกี่ยวเรื่องการงานของคุณเป็นอย่างมาก คุณจะให้การสนับสนุนและช่วยเหลือบุตรหลานบริวารของคุณได้เป็นอย่างดี ตอนนี้คุณค่อนข้างจะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนรอบข้างของคุณมากพอสมควร สิ่งต่างๆที่คุณได้ทำคุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ผลงานที่คุณได้สร้างสรรค์มาต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จทำให้คุณได้เฉลิมฉลองได้มากในส่วนนี้ ในช่วงนี้ญาติมิตรหรือพี่น้องของคุณอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีภาระให้คุณที่จะต้องรับภาระอยู่บ้างสำหรับบางคน แต่คุณก็ยังสามารถรับมืออยู่ หรือให้คำแนะนำกับพวกญาติพี่น้องได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้อุปสรรคทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาหาคุณ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่สร้างความเครียดความกดดัน หรือทำให้คุณเป๋ไปเป๋มาในบางเรื่องก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นหากคุณมีสติและรอบคอบ การงานและการเงินของคุณ คุณก็จะเป็นคนที่วางแผนในการดำเนินชีวิตและในการปกครองเกี่ยวเรื่องของการทำงานได้ดีมากอยู่แล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางหรือเที่ยวเตะกับคู่รักคู่ครองของคุณสำหรับคนที่มีคู่อาจจะต้องการวางรากฐาน หรืออาจจะมีการที่ตกลงกันที่อาจจะอยากมีบุตรหลานเพิ่มเติมมากไปกว่าเดิม บางคนอาจจะกำลังจะคลอดบุตรเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อและแข้งขาบ้าง เพราะว่าคุณอาจจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการงานทำให้คุณต้องเดินทางหรือใช้จ่ายหรือใช้ร่างกายเปลืองในช่วงนี้มากจนเกินไป ในบางครั้งคุณอาจจะต้องมีอารมณ์โมโหเกี่ยวกับเรื่องของงานก็ขอให้คุณระงับหรือสงบสติอารมณ์ไว้ให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะทำลายร่างกายของคุณเข้าไปเอง ในช่วงนี้ชาวราศีมีนเหมือนจะเป็นคนที่ชีพจรลงเท้า อาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่เกี่ยวเรื่องการงาน เพราะว่ามีภาระที่รับผิดชอบค่อนข้างมาก แต่คุณก็จะมีสติและความสามารถในการรับมือ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายของคุณที่คุณวางไว้ คุณก็จะมีความสามารถที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็น ช่วงนี้อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดสำหรับชาวราศีมีน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรัก ดังนั้นก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีในต้นเดือนพฤษภาคมนี้